สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 4 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็เข้าอีกแล้ว เมื่อวานนี้วันที่ 3 เนาะ3ฮานอย 3ฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ 6 เนาะ ผมให้ 6 นะครับ ผมเน้นพิเศษแล้วก็ VIP เน้น 2 รอบเนาะ ก็เข้าเป็นรอบพิเศษนะครับผม 51169 นะ เป็นตัวเน้น 6996 VIP 7 VIP น่าจะเป็น 95992 นะ ผมใส่ผิดนะ VIP ไม่มานะ ปกติ 746984664 เข้าอยู่แต่ว่าเน้นไม่ถูก เป็นเน้น 20% เมื่อวานนี้ 6 มา 2 ฮานอย เป็นฮานอยปกติแล้วก็ฮานอยพิเศษ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม มาตามกันต่อ ขอให้เข้ายาวๆเนาะ3ฮานอยครับผมวันนี้เด่น อ่ะก็ นี่แหละ นี่เลย 6 ตัวเดิม อย่าคิดเยอะ <laughs> อย่าคิดเยอะ ไหล 6 ก็ต้องจับ 6 อีก อ่ะขอจับ 6 อีกนะครับ ก็จะมี 60 61 69 63 65 67 6 68 64ไม่มีแต่ 62 กับ 66 สำหรับตัวเน้นก็จะมี 60 61 65 แล้วก็ 69 เนาะ 60 61 69 65 นะ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษนะ 40 ปกติ 40 VIP 20 ก็ขอให้ไหล 6 อีกนะ ขอให้มี 6 มาอีก ขอให้ได้อีกครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 4 ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับแนวทางนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ